สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบคทีเรียนะครับ ก็คือเป็นของ Azoo นะ ก็คือชื่อของเขาก็คือ Ultra Bioguard นะครับ หรือไม่ก็เป็น Azoo ฝาทองนะ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือวิธีการใช้งานของเขาก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าอะไรไม่ได้ก็คือถามจากพนักงานได้หมดเลย ก็คือมันก็จะมีเขียนข้างๆเนี่ยครับ ตู้ สามสิบ เซนควรใส่ประมาณเท่าไหร่ ก็จะมี หนึ่ง มิลลิลิตร หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะมีในส่วนตัวนี้ได้ ก็คือตัวนี้วิธีการใช้งานมันก็จะมีบอกว่าทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็คือใส่จากตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็เขาตอนนี้ที่ร้านจะมี สี่ ขนาดก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แล้วก็ ห้าร้อย มิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ในส่วนของตัวนี้ ก็ เอ่อ ถ้าเราเทออกมาปุ๊บนะครับ สี สีของตัวแบคทีเรียมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือสีจริงของเขานะครับ สีก็จะออกประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้วิธีการใช้งานของเขา เอ่อ คือข้อดีของเขาในส่วนของตัวนี้นะครับ มันจะช่วยเรื่องแบคทีเรียก็คือจะช่วยย่อยสลายพวกของเสียที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับ พวกแบคทีเรียครับ มันจะช่วย อ่า ลดของเสียในตู้ปลา อย่างเหมือนพวกเศษอาหารหรือขี้ปลาอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวนี้ก็คือข้อดีจะแตกต่างจากแบคทีเรียตัวอื่นยังไง ก็คือตัวนี้มันจะช่วยลด อ่า กลิ่นคาวของตัวน้ำด้วยครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ ก็วิธีการใช้งานของพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้เอง เพราะว่าถ้าเป็นตัวแบคทีเรียตัวนี้นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำออกมาทีละคลิปออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ให้ลูกค้าได้รับชมจากตรงนี้ได้ครับผม สวัสดีครับ